เรามาพบกันในรายการ The Truth ความจริงแห่งชีวิตนะครับ เพื่อที่เราจะใช้เวลากันในการพูดคุยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ ถ้อยคำของพระเจ้าก็จะเป็นรากฐานให้กับเรา เมื่อเรามีรากฐานที่ถูกต้องในจิตใจของเรา เราก็สามารถที่จะรอดพ้นจากพายุแห่งชีวิตออกมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพายุอะไรเกิดขึ้น มันก็ไม่สามารถที่จะทำลายชีวิตเราได้ คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่าอย่างหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องเข้าใจในฐานะคริสเตียนก็คือ การที่รู้ว่าอะไรเป็นน้ำพระทัยพระเจ้านั่นเองนะครับ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ แล้วก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่พระเจ้าได้ให้ถ้อยคำที่บันทึกไว้นะครับกับเรานะครับ ชีวิตคริสเตียนไม่ใช่เรื่องของการมาคาดเดาเอาเองว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นน้ำพระทัยพระเจ้านะครับ แล้วมันก็ไม่ใช่ มานั่งพูดคุยกันว่าเดากันเอาเองว่าสิ่งนั้นไม่ใช่น้ำพระทัยนะแต่เป็นการรู้จักว่านี่แหละอันนี้เป็นน้ำพระทัยพระเจ้าอย่างแท้จริง เมื่อเรารู้ว่าอะไรเป็นน้ำพระทัยพระเจ้านะครับ เราเองก็จะสามารถที่จะเชื่อสิ่งเหล่านั้นได้ แล้วความจริงก็คือความเชื่อของเราไม่สามารถที่จะทำงานได้อย่างเต็มศักยภาพถ้าเราไม่ได้รู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้า ถ้าเราสามารถที่จะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ เราก็อยากจะบอกว่า จริงๆแล้วนี่พระเยซูนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ในเรื่องการกระทำงานรับใช้ของพระเยซูที่อยู่บนโลกเนี้ย ก็คือน้ำพระทัยพระเจ้า การงานที่พระเยซูทำบนโลกนี้เป็นการเปิดเผยอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดว่าอะไรเป็นน้ำพระทัยพระเจ้า และในความเป็นจริงแล้วพระเยซูได้บอกว่า เรากระทำสิ่งที่เราเห็นว่าพระบิดาทรงกระทำแล้วเราก็พูดอย่างที่เราได้ยินพระบิดาพูด ดังนั้นทุกอย่างที่พระเยซูทำ แล้วก็ทุกอย่างที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงพูดเอาไว้ ก็ตรงกันกับความประสงค์ หรือตรงกับน้ำพระทัยของพระเจ้าพระบิดา และอย่างหนึ่งที่เราเห็นนะครับ ในพันธกิจรับใช้ของพระเยซูได้อย่างชัดเจนก็คือ พระเยซูได้ทรงรักษาทุกคน รักษาทุกคนเลยนะครับ ดังนั้นการกระทำของพระเยซูเป็นการบ่งบอกให้เราเห็นว่าพระเจ้ามีหัวใจนะครับ พระเจ้าพระบิดามีหัวใจที่ต้องการรักษาเราทุกคนให้หายนะครับ ในพระกิตติคุณนะครับ ที่ปรากฏอยู่ในพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับ เราจะไม่มีทางเห็นเลยว่าพระเยซูนั้นปฏิเสธการรักษาโรคนะครับ พระเยซูไม่เคยปฏิเสธการรักษาโรคนะครับ ผู้ที่ มีความเชื่อว่าความเจ็บป่วยนั้นเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าเนี่ย กำลังเข้าใจผิด ว่าการที่พระเจ้าทำให้คนบางคนเจ็บป่วยก็เพราะว่ามีจุดประสงค์ที่ดีอันนี้ผิดเลย การเชื่อแบบนั้นนะครับไม่ตรงกับถ้อยคำพระเจ้าในพระคัมภีร์เลย นะครับ ในพันธสัญญาเดิมนะในพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมอะที่เกี่ยวกับธรรมบัญญัติเนี่ยก็อาจจะมีนะครับ เขียนเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนาะซึ่งถ้าเราศึกษาดีๆเนี่ยนะครับธรรมบัญญัติเนี่ยมีหน้าที่ลงโทษผู้คน ที่เขาไม่สามารถจะทำตามธรรมบัญญัติได้ นะครับทำบาปทำผิดต่อธรรมบัญญัตินะครับก็จะทำให้คนเหล่านั้นเนี่ย เจ็บป่วยมีโรคภัยไข้เจ็บ อันนั้นคือบทลงโทษ คือคำสาปแช่งเพราะคนคนนั้นเนี่ยเขาไม่สามารถประพฤติตามธรรมบัญญัติได้ แต่ มันไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้าเลย มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินอกเหนือจากน้ำพระทัยพระเจ้าจริงๆคือถ้าคนนะครับที่อยู่ในธรรมบัญญัติ และไม่สามารถปฏิบัติธรรมตามธรรมบัญญัติได้ก็จะถูกธรรมบัญญัติเนี่ย ลงโทษสาปแช่งให้คนคนนั้นเนี่ยมีความเจ็บป่วยแต่สิ่งนั้นพระเจ้าไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นกับคนนั้นเลยนะครับ เมื่อพระเยซูคริสต์มีโอกาสที่จะปรากฏพระองค์เองพระองค์ก็เปิดเผยให้เราเห็นว่าการหายโรคจริงๆแล้วเนี่ยเป็นหัวใจของพระเจ้าพระบิดาที่มีให้กับเราทุกๆคน ตลอดเวลานะครับผมก็มักจะบอกผู้คนอยู่เสมอว่า ผมไม่ได้เชื่อในการหายโรคเพราะว่าผมเห็นว่าคนหายโรคแต่ผมเชื่อในการหายโรค ที่มาจากพระเจ้านะครับเพราะว่าถ้อยคำของพระเจ้าได้บอกเช่นนั้นไว้ในพระคัมภีร์นั่นเองนะครับ ดังนั้นประสบการณ์ของมนุษย์เนี่ยก็ไม่ได้สามารถเอามาเป็นพื้นฐานในหลักคำสอนได้นะครับหลักคำสอนของคริสเตียนต้องมีพื้นฐานมาจากพระวจนะคำของพระเจ้าเท่านั้นไม่ใช่ เอามาจากประสบการณ์ของคนบางคนนะครับเป็นที่ตั้งนะครับ ประสบการณ์นะครับไม่ได้อาจจะไม่ได้ตรงกับหลักการของพระคริสตธรรมคัมภีร์ฉะนั้น หลักคำสอนของคริสเตียนต้องมีพื้นฐานมาจากถ้อยคำของพระเจ้าเท่านั้นและถ้อยคำของพระเจ้าก็บ่งบอกอย่างชัดเจนว่าพระเจ้าเนี่ย ต้องการรักษาเรา ให้หาย แล้วก็ยังไม่หมดนะครับ พระเยซูเนี่ยนะครับในพระคัมภีร์ได้บอกว่าพระเยซูยังจ่ายราคาชดใช้ให้กับการหายโรคจ่ายราคาให้กับการที่เราจะมีสุขภาพที่ดีด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ฟังกำลังต่อสู้กับอาการ เจ็บป่วยหรือความเจ็บป่วยอะไรในร่างกายอยู่หรือเปล่า แต่ผมอยากจะหนุนใจคุณผู้ฟังนะครับว่า อย่าเพิ่งหมดหวังฮะ ให้คุณต่อสู้ ด้วยความเชื่อนะครับ แต่ต้องเริ่มต้นด้วยคุณจะต้องเปลี่ยนมาเชื่อให้ถูกต้อง ว่าการหายโรคเนี่ยเป็นความต้องการเป็นหัวใจของพระเจ้าอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอาจจะมีคำสอนตามหลักของศาสนา นะครับ ที่บอกว่า พระเจ้าเนี่ยทำให้คุณเจ็บป่วยเป็นโรคนั้นโรคนี้เพราะต้องการจะฝึกคุณสอนคุณอะไรบางอย่างนะครับคุณจำเป็นต้องเจ็บป่วยนะเพราะว่าการเจ็บป่วยของคุณเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าได้ ถ้าดูจากถ้อยคำของพระเจ้านะมันไม่ใช่เลยนะครับ พระเยซูเนี่ยไม่เคยทำให้ใครเจ็บป่วยนะ แล้วคิดว่าโดยความเจ็บป่วยเนี่ย คนจะถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าได้หรอครับ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเมื่อพระองค์รักษา คนป่วยให้หายต่างหากนะ ที่คนที่หายจากความเจ็บป่วยเนี่ย ชีวิตเขาจะมีโอกาสที่จะถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเพราะว่าเขาหายป่วยโดยการรักษาของพระเจ้านั่นเองนะครับ ผมก็เลยอยากจะชวนคุณผู้ฟังนะครับได้อ่านจากข้อพระคัมภีร์ตรงนี้นะครับ พระธรรมกิจการบทที่10ข้อที่38พระธรรมกิจการบทที่10ข้อที่38นะครับได้กล่าวเอาไว้ว่า คือเรื่องพระเยซูชาวนาซาเรตว่าพระเจ้าได้ทรงเจิมพระองค์ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และด้วยฤทธานุภาพอย่างไร และพระเยซูเสด็จไปกระทำคุณประโยชน์และรักษาบรรดาคนซึ่งถูกมารเบียดเบียนเพราะว่าพระเจ้าทรงสถิตกับพระองค์ พระคัมภีร์ตรงนี้นะครับพูดถึงพันธกิจรับใช้ของพระเยซูบนโลกตอนที่พระเยซู มาบังเกิดในสภาพของมนุษย์นะครับแต่ว่ามนุษย์ที่ เป็นมนุษย์ที่ไม่มีความบาปนั่นเองนะครับและในข้อนี้นะครับบอกว่า พระเจ้าพระบิดาทรงเจิมพระเยซูไว้ด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับและด้วยฤทธิเดชตรงนี้เนี่ยพระเยซูก็ทรง เอาไปใช้ทำอะไร เอาไปใช้ ทำคุณประโยชน์นั่นเองนะครับคุณประโยชน์นั้นก็คือ ทรงใช้ฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในตัวของพระองค์นะครับรักษาบรรดาผู้ที่ถูกมารเบียดเบียน คุณเห็นไหมครับว่าฤทธิเดชของพระเจ้าไม่ได้มีไว้เพื่อทำลายเราแต่ว่าฤทธิเดชของพระองค์ทำงานในชีวิตของเราเพื่ออยากให้เราเนี่ยได้รับประสบการณ์เกี่ยวกับความดีความเมตตาความซื่อสัตย์ของพระเจ้า เพราะพระเยซูไม่ทรงใช้ฤทธิเดชของพระเจ้าทำให้ใครเจ็บป่วย แต่พระเยซูทรงใช้ฤทธิเดชของพระเจ้านะครับในการรักษาทุกคน แต่จริงๆในข้อนี้ก็บอกให้เรารู้นะครับว่าใครล่ะเป็นผู้ที่ทำให้เกิดความเจ็บป่วย ใครล่ะเป็นคนที่ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ นะครับในข้อนี้ก็บอกว่าคือพระเยซูเสด็จไปกระทำคุณประโยชน์และรักษาบรรดาคนซึ่งถูกมารซาตานเบียดเบียนดังนั้นเรารู้ใช่ไหมครับว่าความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นเนี่ยคือมารซาตานเบียดเบียนมารซาตานเนี่ย เป็นผู้ที่ใช้ความเจ็บป่วยในการกดขี่ข่มเหง แล้วก็ทำให้คนเสียชีวิตหรือมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้น ดังนั้นนะครับในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเมื่อเราเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ทำให้เกิดความเจ็บป่วยแสดงว่าเราเนี่ยไม่ได้เข้าใจพระเจ้าเลยจริงๆ ความเจ็บป่วยไม่เคยมาจากพระเจ้าเลยครับ มันเป็นสิ่งที่มารซาตานใช้กดขี่ข่มเหง ความเจ็บป่วยเป็นอำนาจของวิญญาณชั่วจากโลกมืด ให้เราลองคิดดูนะครับถ้าพระเจ้าทำให้ผู้คนเจ็บป่วยแล้วพระเยซูจะมาตามเก็บรักษา คนเจ็บป่วยทำไมในเมื่อพระเจ้ากับพระเยซูก็คือพระองค์เดียวกัน พระเจ้าจะทำให้คนเจ็บป่วยทำไมแล้วท่านก็จะมารักษาซึ่งความคิดนั้นนะมันขัดแย้งนะครับ มันถ้าพระเจ้าพระบิดาทำให้คนเจ็บป่วยแล้วพระบุตรพระเยซูมารักษาแสดงว่าสิ่งที่พระเยซูทำนั้นขัดแย้งกับน้ำพระทัยของพระเจ้าพระบิดาใช่ไหมครับ หรือว่ามันก็หมายความว่าพระเยซูกำลังต่อต้านพระเจ้าพระบิดาใช่ไหมฮะจริงๆแล้วเปล่าเลยมันไม่ใช่ความจริงครับพระเยซูบอกว่าเรากับพระบิดาเป็นหนึ่งเดียวกัน เมื่อพระเยซูรักษาผู้คนพระองค์กำลังทำในสิ่งที่เป็นความประสงค์ของพระเจ้าพระบิดา ในข้อนี้พูดอย่างชัดเจนมากเลยนะครับ แต่บางครั้งเมื่อเราอ่านข้อพระคัมภีร์จากความคิดของแบบศาสนาความคิดที่เคร่งศาสนาเนี่ย เราจะไม่ได้เห็นสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราได้เห็น ตรงนี้นะครับบอกว่าพระเยซูเสด็จไปกระทำคุณประโยชน์แล้วก็รักษาบรรดาคนที่ถูกมารซาตานเบียดเบียน ไม่ใช่พระเจ้าเบียดเบียนนะครับ จริงๆมารซาตานเนี่ยไม่ได้มีพลังอำนาจอะไรอยู่แล้ว แต่มันเป็นจอมโกหก แล้วก็วิธีหนึ่งที่มัน ล่อเราให้มาติดกับดัก นะครับก็คือการหลอกลวง มารซาตานจะใช้คำโกหก นะครับโกหกเราเกี่ยวกับเรื่องพระเจ้า คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่ามารซาตานเนี่ยไม่ต้องการให้เรามีความเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้าอย่างถูกต้อง มันจะทำให้เรา มองเห็นพระเจ้าในมุมมองที่ผิดเพี้ยน ในมุมมองที่ผิด นะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมีความเชื่อที่ผิด เมื่อเรามีความเชื่อที่ผิดนะครับความเชื่อของเราก็ไม่สามารถทำงานได้ ถูกต้องเลยนะครับฉะนั้นมารซาตานก็เลยจะ พยายามทำทุกทางที่จะโกหกคริสเตียน คือมันเรียกงานที่มันทำว่าเป็นงานของพระเจ้า มันพยายามจะบอกว่าพระเจ้านั่นแหละเป็นผู้ที่ ทำให้พวกเราเจ็บป่วย มันนั่นแหละพยายามโกหกเราว่าพระเจ้าอยากให้เราเจ็บป่วยเพื่อที่จะฝึกฝนชีวิตของเรา นะครับแต่พระคัมภีร์ไม่ได้บอกเช่นนั้นพระคัมภีร์เปิดเผยกับเราว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่แสนดี พระเจ้าที่แสนดีไม่มีทางที่จะนำสิ่งชั่วร้ายเข้ามาในชีวิตของเราเด็ดขาดครับคุณผู้ฟังครับ เราต้องเข้าใจนะครับว่าความเจ็บป่วยเนี่ยเป็นสิ่งชั่วร้าย เข้ามาในชีวิตของเรา เพราะว่าอะไรครับ มันอยากที่จะทำลายชีวิตของเรานะครับ ความเจ็บป่วยเนี่ยเป็นสิ่งชั่วร้ายเพราะความเจ็บป่วยเกิดขึ้นเพราะอยากจะทำร้ายร่างกายของเราทำให้เราเนี่ยไม่สามารถมีชีวิตปกติความเจ็บป่วยเนี่ยไม่สามารถทำให้เราเนี่ยดำเนินชีวิตในแผนการแล้วก็วัตถุประสงค์ของพระเจ้าได้ทำให้เหมือนชีวิตของเราสั้นลงนะครับและเราเองไม่สามารถที่จะใช้ของประทานหรือศักยภาพที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเรานะครับ วันนี้ผมก็อยากจะท้าทายคุณผู้ฟังนะครับ อย่าเพิ่งไปยอมแพ้กับความเจ็บป่วย แล้วก็อย่าไปยอมรับเด็ดขาดว่าความเจ็บป่วยเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าความเจ็บป่วยมาจากมารซาตานครับ มันคือศัตรู นะครับมันคือ อริของเราและพระเยซูเสด็จออกไปรักษาบรรดาผู้คนที่ถูกมารเบียดเบียนด้วยฤทธิเดชของพระเจ้านะครับ พระเยซูใช้ฤทธิเดชของพระเจ้าในการรักษาคนเจ็บป่วยที่ถูกเบียดเบียนจากมารซาตานนั่นเอง วันนี้ผมเชื่อด้วยสุดใจเลยนะครับว่า วลีเด็ดของพระเจ้าเนี่ย นะครับ วลีเด็ดของพระเจ้านะพระเจ้า ทรงมีฤทธิ์เดชรักษาร่างกายทุกคนให้หายได้อย่างแน่นอน ไม่ว่า คุณหมอจะตรวจพบอะไร ในร่างกายของผู้เชื่อ จะวิเคราะห์ว่าเราเป็นโรคอะไรคือไม่เถียงไม่ได้บอกว่ามันไม่จริง นะครับแต่คำพูดของหมอที่ตรวจพบนั้นมันไม่ใช่ตอนจบ มันไม่ใช่คำพูดสุดท้ายในชีวิตของผู้เชื่อในชีวิตของคริสเตียนเพราะคำตอบสุดท้ายตอนจบอยู่ที่คำพูดของพระเจ้า และผมก็รู้ว่าเมื่อเราเชื่อในใจว่า พระเจ้ารักษาโรคของเราให้หายแล้วเนี่ยนะครับการหายเป็นของเราแน่นอนพระเจ้าต้องการที่จะรักษาเราทุกคนความเชื่อของเราจะทำงานได้นะครับเมื่อเราเชื่อในหลักการของพระเจ้าแล้วเราจะเห็นการหายโรคเกิดขึ้นในร่างกายของเราอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ฟังครับ เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับข้าแต่พระเจ้าลูกขอถ่อมใจลง ที่จะเชื่อในพระคำของพระองค์ พระองค์ทรงจ่ายราคาโดยพระบุตรพระเยซูคริสต์ทรงจ่ายราคา เพื่อที่จะให้เรานั้นเป็นเจ้าของการหายดี เป็นเจ้าของการมีสุขภาพที่ดี พระเยซูโดยฤทธิเดช โดยฤทธานุภาพของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยซูไม่เคยทรงกระทำให้ใครเจ็บป่วย แต่พระองค์เสด็จออกไปและรักษาผู้คนมากมาย ขอให้ความเชื่อจากหลักการที่ถูกต้องนี้ โปรดรักษาโรคภัยไข้เจ็บในผู้เชื่อทุกทุกคน ขอให้เขาหายดี ขอให้เขามีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ ขอให้เขามีความเชื่อและหนักแน่นในความเชื่อว่าไม่ว่าเขากำลังเผชิญปัญหาโรคร้ายใดๆ หมอจะวิเคราะห์ออกมาเช่นไร แต่เขามีความเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเขาจะมีชัยชนะและหายดีจากโรค เพราะความเชื่อนี้มาจากหลักการในพระคริสตธรรมคัมภีร์นั่นเอง เราจึงอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าในรายการของเราในวันนี้นะครับ จะทำให้คุณนั้นมีความเชื่อที่ถูกต้อง และความเชื่อจะทำงาน จะนำฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวคุณ รักษาคุณให้หาย และมีสุขภาพที่ดี และมีชีวิตที่ยืนยาวนะครับ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในรายการ The Truth ความจริงแห่งชีวิตในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ